สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ออกหาหมีหาผึ้งครับ เพราะว่าช่วงนี้ว่างจัดครับ ไม่มีอะไรทำ แล้วก็ใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยครับ ก็เลยว่าอยากขับรถเล่นครับ <laughs> ครับ มาดูครับวันนี้ว่าจะได้กี่รังครับ วันนี้ว่าจะเจอไหม ครับลุย อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ เขาเพิ่งขุด เขาเพิ่งทำใหม่ครับ แถวบ้านผม ค่อนข้างจะ ผมว่าก็สวยดี เขาขุดรอบหนองเก่าครับ ไปครับ ออกเดินทางกัน เนี่ยครับ ขับเลาะทางมา มาเจอรังหนึ่งครับ อยู่ข้างทาง เจอรังหนึ่งครับ อยู่ข้างทาง รอยเขาตัดหัวน้ำไปแล้วครับ อยู่ในที่เขา รอยตัดหัวน้ำไปแล้วครับ เขาตัดหัวน้ำไปแล้วครับ รังใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆ เนี่ยครับ เขาตัดหัวน้ำไปแล้วครับ รอย มีรอยครบแล้วครับ ใหญ่นะครับเนี่ย อ๋อ นี่ครับ มาเจอรอยรังร้างครับ เกาะจนร้างครับ ใหญ่นะครับเนี่ย ไปครับ หาดูอีก เนี่ยครับ มาเจอเดินไปเดินมา มาเจอรังมิ้มครับ หัวน้ำนี่อูมมากครับ ปิดไม่มิดเลย หัวน้ำปิดตาด้วยครับ ไม่สูงครับ ไปครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับ เรียบร้อยครับ ตัดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาคนเดียวครับเรียกว่าเลยถ่ายไม่ได้ครับ ว่ารังนี้มัน ต้องกระดึบเครือขึ้นไปตรงนี้ครับ หัวน้ำนี่เท่าแขนแล้วครับ โอ้ เนี่ยครับ อาจจะถ่ายไม่ถนัดครับเพราะว่า หนักครับ เท่าแขนผมแล้วครับ แหว่งไปนิดนึงครับ ขูดกิ่งไม้ ด้านล่างครับ ใกล้ล้างครับมันเริ่มดูดไปบ้างครับถ้าเกิดว่ายังไม่ดูดนี่น่าจะหนักกว่านี้ตอนนี้ก็ประมาณโลกว่าๆครับ โอ้ไม่ถึงโลครับประมาณ เกือบโลครับ เท่าแขนแล้วครับดูครับ เดี๋ยวถ่ายเต็มๆให้ดูอีกรอบนึงครับ ไปครับ ครับก็ มาดูรังแบบเต็มๆกันเลยครับ นี่ครับ เท่าแขนนะครับ หัวน้ำ เนี่ยครับผมเทียบกับขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ดูครับ ใหญ่มากครับรังนี้ ใหญ่สุดของปีนี้เลยครับมิม ครับสำหรับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ